อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชมครับในชีวิตของผมเราได้พบเราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของโลกมากเหลือเกิน สิ่งที่เห็นได้ชัดๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องเทคโนโลยีครับในระยะเวลาเพียงแค่ 20 ปีเศษๆโทรศัพท์มือถือก็มีการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดเมื่อเกิดสมาร์ทโฟนสมาร์ทโฟนไม่ใช่โทรศัพท์ธรรมดาที่เหมือนโทรศัพท์ทั่วไป เป็นการนำคอมพิวเตอร์ แล้วก็โทรศัพท์มารวมกันกลายเป็นสมาร์ทโฟนครับ กลายเป็นว่าคนที่ใช้ทั้งโทรศัพท์และคอมพิวเตอร์นั้นสามารถทำงานพร้อมกันได้ดี วันนี้เรามีการเพิ่มความเร็ว เราเพิ่มฟังก์ชันต่างๆ ให้กลายเป็นว่าในโทรศัพท์นั้นกลายเป็นคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งแล้วผมก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าในอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีโดยเฉพาะสมาร์ทโฟนนั้นมากกว่านี้อีกหลายเท่าเลยทีเดียว วันนี้โลกสามารถขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจได้ก็เพราะว่าความสะดวกความสบายของโทรศัพท์มือถือแล้วคอมพิวเตอร์ในอนาคตจะเล็กลงเล็กลงบางลงเร็วขึ้นถูกขึ้นจะกลายเป็นมือถือครับ สิ่งที่กำลังพูดขึ้นมานั้นอยากจะให้ท่านผู้ชมมองเห็นโอกาสของธุรกิจแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจทางด้านที่เราจะไปทำทางด้านสมาร์ทโฟนหรือทางด้านการซ่อมบำรุง หรือทางด้านการผลิตอะไหล่ครับประเทศไทยเราวันนี้อยู่ในเงื่อนไขตรงนั้นที่จะมาผลิตสิ่งเหล่านี้แล้วก็ส่งเข้าสู่ตลาดในอาเซียน และไม่ใช่แค่ตรงนั้นครับเนื่องจากว่าอาเซียนของเรานั้นมีเขตการค้าเสรีกับทั่วโลกมีเขตการค้าเสรีกับหลายๆประเทศเราจะใช้ตรงนั้นให้อย่างไงเพื่อที่จะส่งอะไหล่ส่งชิ้นส่วนแล้วก็ผลิตสิ่งเหล่านี้ขึ้นในประเทศไทยสิ่งที่น่าสนใจครับท่านผู้ชมครับ ว่าประเทศไทยมีประสบการณ์มีเครือข่ายเรามีเงินทุนเราน่าจะเอาเทคโนโลยีไปขายเอาไปพัฒนากับประเทศข้างบ้านเราประเทศที่พัฒนาแล้วมีการใช้มือถือสมาร์ทโฟนมากเหลือเกินจีนนั้นมีคนที่ใช้มือถือหรือใช้ทางด้านเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กมากที่สุดในโลกเศรษฐกิจของจีนพัฒนาไปได้เร็วก็เพราะว่าเทคโนโลยีทั้งภูมิภาคเราควรจะต้องกลับมาดูครับประเทศไทยควรจะใช้โอกาสอย่างนี้เข้าไปในพม่าเข้าไปในลาวหรือเขมรทำทางด้านธุรกิจอันนี้อย่างไรผมเชื่อเหลือเกินว่า จำนวนหรือมูลค่าของเศรษฐกิจคำว่าสมาร์ทโฟนนั้นมากเหลือเกินจะทำยังไงครับที่เรานั้นจะใช้โอกาสตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ครับนั่นก็คืออนาคตหาโอกาสทำธุรกิจทางด้านไฮเทคมากขึ้นนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ